Tutorial
เอฟ
ไม่ตัวมันใหญ่ตัวมันเล็กไม่นิดเดียวมันมีโหมดอื่นด้วยพี่
มีรีโมท
แอร์แจมแจมแจม
แย่นะสู้
แย่แย่แย่
แจมแจมแจม
พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์มาใกล้ใกล้ใกล้ไม้ได้ไหมพี่
ของผมเพิ่มไมก้าเป็น 200%
ฮัลโหล
เกมตัดให้เลยเหรอ
คุยกันในเกมเลยป่ะพี่
แล้วคุยกันได้เลยเหรอ
เอานี่คือได้ยินด้วยเหรอ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เบสกำลังจะฆ่าผมเมื่อกี้กำลังจะฆ่าผมเลย
สีแดงชัดเลยชัดเลย
ว่า
ไม่
เ
เ
มื่อกี้เป็ดเขียวอ่ะ
มันไม่ใช่สี
ไม่ ชัวยังไงก็โดนนอนจ้า
อุ้ย เรามีหมาป่าในหมู่เป็ดอะ
จากสถิติแล้ว
skip
เกมพรุ่งนี้นะเอฟรอดเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ skip
เอา
เป็นมา
ลาก่อนเป็ด
What the fuck was that?
ชัดเลย
ชัดเลยต่อหน้าต่อตาพี่เบิร์ด
บิสกิตบิสกิตค่ะ
ผมบอกแล้วว่าบิสกิตเป็น
ชัดเลยอันนี้ชัดเลยเอฟพี่เบิร์ดกับน้องแพทเว้ย
จริงป่ะพี่
บิสกิตกับซิกเกอเรตเต้
แบดบอยอย่างนี้เลยแหละ
พี่เบิร์ดกับน้องแพท
เนื้อไหลออกมาเลยคือพี่เบสแบบฆ่าด้วยแล้วก็ตดด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ไม่มีอีโมตดครับขอโทษ แล้วกูผิดอะไรเนี่ย
ดักนี่ไงดัก
โอ้โหกดไม่ทัน
พี่เอฟสวัสดีนะ
กดไม่ทัน
เหลือน้องก้าสินะ
เหลือพี่เบสอ่ะ
แล้วดูคนเจอคือพี่บาวนี่เห็นไหมฟาวเดดคือ report ก่อนตาย
โหแล้วไม่โคตรดีกันสองคนเลยใครทำเอฟอ่ะ
กา
กล้าทำเอฟเหรอ
กา
ไอเป็ดชั่ว
เหลือจะเชื่อ
เสียงตดมันสมจริงมากเลยอ่ะ สวยครับ
อยากให้
พี่เวสตอนพี่ฆ่าหัวผมรู้สึกงี้เลยพี่ดูที่ตดผมเลย
ตดยังไม่เสร็จอีกอ่ะ
Goose
Hello
I'm Goose I'm Goose
Where you from?
I'm Goose I'm กูยืนทำเชี่ย I'm Goose สัตว์ I'm Goose กูไม่ได้เล่น
ตายคู่เลย
What the fuck เบิร์ดมายืนกดน้ำข้างๆศพเหรอ
I'm Goose
เขย่าตู้อยู่เลยเปิดมาอีกทีคือเห็นศพนอน
พี่เบิร์ดไม่จริง
มันไม่ได้เกิดด้วยกันเหรอไอเกมเนี้ย
กล้าบอกว่ากล้าหน่อย
จ้า
ใครเป็นกล้าใครเป็นกล้ารู้ไหม
จ้า เดี๋ยวอย่างนี้ผมก็โดนนะดิเดี๋ยวก่อนเรียบร้อยปะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมาหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่เบิร์ด
จะไปเหลือแหละ
พี่เบิร์ด I'm Goose
ฮัลโหลพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่ไหน เขย่าอยู่ดีๆไอ้ก้ามันเอาปากมันจิกขาดตัวท่อน
ฮะ
อันนี้เขาไม่ได้ยินเราใช่ไหม
มีคนเนียนจ้ามีคนเนียน
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ซื้อใจ
ใครเป็นใครเป็น
เนี่ย
กา
แล้วพี่เอกคือยืนทำผมบ๊อบอยู่ทำอะไรเนี่ยเอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็น
พี่เอกไม่หาพี่เอกไม่เห็นพี่เอกไม่เห็น
ไม่เห็นศพ
เดี๋ยวทำไมไม่เห็นน้องไก่ผม
เย้
แพทแต่งตัวเป็นน้องแพทอะ
พี่มากเลย
ว่าไง
เหมือนแม่กำลังจะบอกเลย
เอาเดี๋ยว I'm Goose
เฮ้ยอย่า
น้องก้าซ่อมเร็ว
สายตาแปลกๆนะเรานะ
พี่เบิร์ดดูเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจนึกว่าโดนฆ่า
เอ้าแล้วเจมส์ก็ตายเลย
เฮ้ยล่าสุดเจมเดินอยู่กับกาย
ฮะโหพี่เบสอันนั้นต้นเกมเลยนะพี่
เอ้าแยกกันแล้วเหรอ
กายวิ่งหนีพี่เจมเพราะว่า
ไม่ใช่ผมอะ
ก็อยู่ดีๆพี่เจบอกเอากายก่อนเลย
แต่ว่าเมื่อกี้แพทผ่านศพน้องพีไปแล้วไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ เอา
เอา
เฮ้ยแล้วทำไมแพทสงสัยพี่เอ
ใช่
แวกแวก
Sorry, I just think I'm too stupid to understand.
ไม่ใช่
ใช่พี่เบส
พี่เล็งอยู่เลยชัดนะ
ไม่ใช่เป็ด
หนูกลัวจังเลยไปด้วยสิคุณแม่
ถึงแม้จะไปเปิดไฟอยากฆ่าแม่นะลูก
ได้เลย
ขอให้หยุดตรงนี้ก่อน
Let's do this.
3 2 1
บ๊ายบายพี่โปเต้
กายจริงด้วย
ฉันบอกให้หยุดฉันอยากเปิดไฟก่อน
พี่เอกเหมือนไหมเหมือนไหมผมเหมือนไหม
โนเป็นอันนี้นะ
เหมือน
อะไรเนี่ยกายไม่โคตรเหมือนเลย
มันมีทรงอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เดี๋ยว
แต่พี่เอกอะเหมือนสุดเลยพี่เอก
อีกแล้วเหรอ ซาโบอยู่ไหนไปหาซาโบก่อน
ไง ต้องมีเหมือนผมดิ ก็เป็นแล้วชัดเลยเอฟ
ใช่
เดี๋ยวทำไมเหรอพี่
เอฟมานี่ก่อนเอฟ
ไหน
ทำ quest ตรงนี้ทำไงอ่ะ
มันให้โยก
มีแบตกับ
ใช่ใช่
ใช่เหรอโยกอะไรอ่ะ
โยกแบตอะพี่
ไม่ได้
มันไม่เห็น quest อะไรบอกไม่ถูกอ่ะ
เอาหนึ่ง
เอา อยู่ไหนเนี่ย
เออ
คนร้องเพลงนี้ร้องเพลงที่
ใครร้องเพลงกู
ไม่
เกมฉันว่ากายไม่ฉันว่ากาย
เฮ้ย
ไม่แต่ฉันว่าก้าวอ่ะ
แต่ว่ามีคนร้องเพลง
แต่กล้าก็ร้องเพลงพี่
กล้า
เกม
ไม่ตัวฉันสิ
เดี๋ยว
กายมันยิง
โอ้ยเดี๋ยวตกใจ
โอเค มึงไม่ใช่คนดีมึงร้องเพลงกู
เดี๋ยวกล้าเริ่มผมเลยร้อง
ฉันพยายาม
อันนี้มันคืออะไรอ่ะซ่อมไฟอ่ะ
ให้มันคือไอ้ซ่อมไฟ
ฮัลโหล มันต้องกดเป็นสีเขียวหรือสีแดง
กดสีเหลืองอะพี่
สีเหลือง
Yellow What เพราะว่ามันไม่มี
สิ่งใด
ทดแทนความเจ็บที่มา ทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของ
พี่เบส
เอฟมานี่ดิ
ไหน
เจมมันไม่คุยกับพี่เจมเจมมันเดินเงียบมาก
ไหน พี่รอผมมาฆ่าไปเนี่ย
แต่ว่าต้องแบ็คไฟให้ถูก
มา
อันนี้เหลือแค่นี้แล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ไงว่ะ
โอ้โหพี่เอกเป็น
ไอเอฟ